ขยับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของคุณครูครูคนนี้เป็นผู้ชาย แล้วก็อยู่ในอาการเมา ออกมาอาละวาดทำร้ายครูผู้หญิงของโรงเรียนเดียวกันเนี่ยนะครับแล้วก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมนะครับเพราะว่าล่าสุดมีคลิปออกมาอีกแล้วครับว่าคุณครูคนนี้เนี่ยไปข่มขู่คุณครูผู้ชายอีกคนหนึ่งทีนี้ในเบื้องต้นจากการตรวจสอบเนี่ยเห็นว่าเป็นญาติกันด้วยนะครับจากที่ผู้อำนวยการโรงเรียนท่านออกมาให้ข้อมูลขณะที่ผู้อำนวยการเองก็สั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นนี้แล้วครับ
ทำไมมาถามเหตุผลอะไรวันนั้น ตายตรงนี้แหละ พี่ให้ยิง ติดคุกไม่ถึง5 ปีหรอกยิงคนน่ะ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นคลิปล่าสุดนะครับ ขณะที่ครูผู้ชายคนนี้ไปชี้หน้าต่อว่าด่าทอครูผู้ชายอีกคนหนึ่งในโรงเรียนซึ่งคาดว่าเป็นญาติของครูผู้หญิงนะครับ แล้วก็บอกว่าไปแจ้งความทำไมเดี๋ยวจะเอาให้ตายตรงนี้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยปรากฏคลิปขณะที่ครูผู้ชายคนนี้เนี่ย ที่ไปคุกคามข่มขู่ เขามีอาการคล้ายกับมึนเมาอาละวาดแล้วก็ทำร้ายร่างกายครูสาวรวมทั้งพยายามจะใช้อาวุธมีดฟันด้วยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับขณะที่ครูผู้หญิง 3 คนนะครับกำลังจะเดินไปที่จอดรถเพื่อจะกลับบ้านจู่ๆก็มีครูผู้ชายคนนี้ครับขับรถกระบะมาจอดขวางหน้าครับแล้วก็เดินลงมาหาเรื่องตามที่ปรากฏในคลิปครับ ก่อนที่ครูผู้ชายจะหยิบมีดสปาต้าแล้วก็เดินตรงเข้าไปจะฟันครับ ก็พยายามที่จะใช้มือปัดออกครับก่อนที่ครูผู้หญิงอีก2คนจะเข้ามาห้ามปราม หลังจากนั้นก็ไปแจ้งความก็ยังถูกครูผู้ชายรายดังกล่าวเนี่ย ติดตามไปหาเรื่องถึงบ้านอีกนะครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดครับนายนพนันเติมทรัพย์ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสแกโพรงอนุสรณ์ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับ ท่านผอ.ระบุว่าหลังจากที่ทราบเรื่องเนี่ยก็พยายามจะติดต่อเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจากันแต่เนื่องจากว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยลาราชการครับ จึงยังไม่สามารถที่จะสอบถามถึงสาเหตุที่แท้จริงได้แต่คาดว่าน่าจะมีเรื่องในใจกันมานานครับ โดยผอ.ยังระบุว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย เห็นว่าเขาเป็นญาติกันด้วยนะครับ ซึ่งครูผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ยจะเรียกครูผู้ชายที่ก่อเหตุว่าปู่ครับ ซึ่งเท่าที่ทราบเนี่ยคือครูผู้ชายเป็นญาติของทางแม่ของครูผู้หญิงแต่ก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากอะไร
ก็ที่จริงแล้ว ครูผู้ชายกับ คนผู้หญิงเนี่ย เป็นญาติกันห่างๆ
อ๋อ
เป็นญาติกันห่างๆเขาก็ ผมก็ไม่รู้นะ เมื่อก่อนว่าเขา มี สาเหตุจากอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม ไม่ระแคะระคายเลย
ก็มันเรื่องธรรมดาอยู่ทำงานอยู่ด้วยกันมันก็เป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆมันไม่รู้ว่ามันจะ กดดันหรือว่ามันสะสมอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบเพราะว่าทั้งสองฝ่ายลางานไปลาราชการไปนะครับแต่คุณผู้ชมจะเห็นว่าในคลิปล่าสุดที่ตัวผู้ก่อเหตุที่ไปอาละวาดแล้วข่มขู่ครูผู้ชายเนี่ยกลางวันแล้วก็ยังมีเด็กๆนักเรียนอยู่เลยนะครับ เบื้องต้นครับคุณผู้ชมครับทางโรงเรียนได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ขึ้นมานะครับซึ่งหากว่าพบว่ามีความผิดก็แน่นอนจะต้องดำเนินการทางวินัยตามกฎระเบียบต่อไปแล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นกับครูผู้หญิงก่อนหน้านี้ก็มีการแจ้งความเอาไว้แล้วก็เดี๋ยวคงจะได้ติดตามกันนะครับ